ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของผู้บริหาร on tour นะครับเราก็จะพามาชมการทำงานของคุณพยาบาลครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับพี่แจ๊คครับ
หอผู้ป่วยจุฑาทุต13ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคุณพยาบาลเนี่ยมีการปฏิบัติงานยังไงบ้างมีหน้าที่นะครับแล้วก็มีความสุขความทุกข์ยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หอผู้ป่วยจุฑาพุทธ 13 นะครับซึ่ง
จุฑาทุต 13 หรจ ค่ะ
อันนี้ก็คือเราจะมาดูว่าการทำงานที่ว่าเป็น cell concept นี้เป็นยังไงบ้างครับขอแนะนำให้รู้จักกับคุณ
ปณิธานาคช่วยค่ะหัวหน้าหอผู้ป่วยจุฑาทุต13หรจค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วยพาชมหน่อยสิครับว่าการปฏิบัติงานของพยาบาลเนี่ยนะครับ ต้องทำงานอะไรบ้างวันวันหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ที่ว่า cell concept เนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะก็ขอกล่าวนิดนึงว่าอย่างหอผู้ป่วยจุฑาทุต13ก็เป็นหอผู้ป่วยพิเศษรวมหญิง
ครับ
มีทั้งหมด18เตียงนะคะก็เป็นหอผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังทุกระบบที่รักษาทางยา
คราวนี้เนี่ยลักษณะของ cell concept ก็คือสำหรับวอร์ดนี้เนี่ยมีทั้งหมด18เตียงใช่ไหมครับเราจะแบ่งออกเป็นกี่เซลล์นะครับ
พอดีว่าที่นี่18เตียงแบ่งออกเป็น5ห้องอะค่ะแต่ละห้องจะมีผู้ป่วยทั้งหมด4เตียง
5 ห้องนะครับ ครับ
จะมีเพียง1ห้องที่เป็นห้อง1มีผู้ป่วย2เตียง
ครับผม
ค่ะการแบ่งเซลล์เนี่ยค่ะเราแบ่งออกเป็น2เซลล์เซลล์1จะประกอบไปด้วยผู้ป่วย
ครับ
ห้อง1ถึงห้อง3ซึ่งมี 10เตียง
ครับ ก็เป็น10 เตียง
ใช่ค่ะแล้วก็เซลล์2ก็จะเป็นห้องผู้ป่วย4และ5ซึ่งมี8เตียง
ครับ
ค่ะแล้วก็เพื่อให้เข้ากับ concept ที่บอกว่า cell concept ก็คือมีการดูแบบย่อยๆแล้วพยาบาลสามารถที่จะให้การดูแลผู้ป่วยแบบใกล้ชิดแบบ bedside
ครับเพราะฉะนั้นเซลล์ที่1นี้มีพยาบาลดูแลกี่ท่านครับ
ถ้าเป็นเวรเช้าอัตรากำลังก็จะเป็น2ท่านเหมือนกัน 2 2 2 ใช่ค่ะผู้ช่วยพยาบาลก็2
2ท่าน 2กับ 2 นะครับ
2เช่นกัน
อ๋อทั้งนี้ก็คือทางพยาบาลกับผู้ช่วยรวมแล้ว4คนเนี่ยก็จะดูเฉพาะแค่10ท่านนี้10 คนไข้ 10คนนะครับก็จะรู้แบบหรือเบื้องลึกเบื้องตื้นของคนไข้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับพอคุณหมอเข้ามาปุ๊บนี่คือสามารถตอบได้ทุกคำถาม
สามารถที่จะถามได้ค่ะ
นะครับโอ้โหนี่ก็ทำให้การดูแลดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิครับตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
เรามีอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับไม่ทราบชื่ออะไรนะครับ
ชื่อคุณกัลยา
ชื่อคุณกัลยาปฏิบัติงานที่นี่เป็นไงฮะเหนื่อยไหมฮะ
ก็ จริงๆคือปฏิบัติงานที่นี่จริงๆเป็นแบบพาร์ทไทม์อะค่ะแต่พอดีว่าเดือนนี้ได้เวียนมาช่วยงานเป็น
เป็นครับ
full time ไปค่ะทั้งเดือน
อ๋อแต่ว่าจริงๆคือ ทำงานอยู่ที่วอร์ดหนึ่งเป็นหลักอยู่แล้ว
อยู่ใช่ค่ะ
แต่พอมีเวลามากขึ้น ก็สามารถที่ขึ้นมาเป็นพาร์ทไทม์ก็คือเป็นบุคลากรที่ทำอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปกติอยู่ที่วอร์ดไหนนะครับ
อัสดางค่ะอัสดาง10เหนือค่ะ
อัสดางสิบเหนือความจริงอัสดางสิบเหนือก็ได้ข่าวว่าโหดเหมือนกันนะ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าถามในเรื่องของทรัพยากรบุคคล เราก็มีบุคลากรหมุนเวียนภายในงานเนี่ยค่อนข้างพอใช้ได้อะค่ะก็คือสามารถจัดการกำลังได้ค่ะ
ตอนนี้คือใช้ได้
ในเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดในหอผู้ป่วย พอดีว่าเราจะมีการประชุม attending อยู่แล้วทุกเดือน ก็จะมีการปรึกษากับอาจารย์
ครับ
ประจำหอผู้ป่วยอยู่แล้ว ก็จะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของปัญหาหน้างานตรงนี้ค่ะ
ครับคำถามสำคัญครับเงินเดือนพอใช้ไหมเนี่ย
อันนี้ถามน้องใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ะตอบเลยค่ะเงินเดือนพอใช้
เงินเดือนเป็นไงบ้างครับมาทำงานขนาดนี้แล้วได้เงินเดือนขนาดนี้เนี่ยคิดว่า ควรจะเป็นยังไงเอาถามอย่างนี้ดีกว่าฮะ
ก็ค่าตอบแทนถ้าเป็นเงินเดือนก็ถือว่าโอเคค่ะเพียงพอดีก็คือเหมาะสมดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีนิดนึงในเรื่องของค่าเวรอะไรเงี้ยค่ะค่าเวรบ่ายดึกประมาณนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกค่าเวรมันอาจจะต่างกันแค่นิดหน่อยถ้าอย่างเทียบกับอัสดางหรือว่าวอร์ดพิเศษทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้พิจารณาเรื่องค่าเวรนิดนึง <laughs> เพราะ
เอาละครับคนเรานี่เราแบบอะไรนะเรื่องปัจจัยเนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรื่องอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญแต่เงินนี่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเป็นปัจจัยที่ยาก
ค่ะฝ่ายก็ตระหนักเรื่องนี้นะคะอาจารย์ตอนนี้เราปรึกษากับท่านรองทรัพย์
ครับ ครับ
ค่ะ
รองคณบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านก็ให้ความเมตตานะ เอาเรื่องนี้เข้าพิจารณาเป็นเรื่องแรก
ครับ
นะคะซึ่งผ่านท่านคณบดีและท่านผอ.เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ก็รอว่าจะประกาศออกมาใช้เมื่อไหร่
ครับก็คือความจริงแล้วเนี่ยก็คือ สำหรับหน่วยงานหรือว่าบุคลากรไหนที่ทำงานหนักก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมก็ทำให้เรียกว่ามีสมดุลในชีวิตใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าจะทำงานหนักด้วยแล้วก็โหต้องเสียสละแล้วก็ต้องอดอาหารเขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝ่ายการพยาบาลก็มีแนวโน้มในอนาคตที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของ สวัสดิการนะครับการความเป็นอยู่นะครับที่ดีขึ้นด้วยโหแล้วเนี่ยครับต้องดูแลคนไข้เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยเคยแบบรู้สึกกลัวไหมฮะว่าเราเนี่ยอาจจะแบบได้รับการติดเชื้อจากคนไข้ด้วยนะ
อ๋อ ถ้าถามจริงๆว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่า
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย เพราะว่าของเราเนี่ยมีการควบคุมในเรื่องของการปฏิบัติงาน ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ
อืม
ซึ่งอันนี้เราจะมีการส่งอบรมน้องๆ
ครับ
แล้วก็มีการได้รับข้อมูลจากหน่วย IC เมื่อมีคนไข้มีการติดเชื้อเกิดขึ้น อย่างเช่นกรณีที่เหมือนคนไข้
อืม
เป็นเคส pneumonia admit อยู่
ครับ เป็นปอดบวมติดเชื้อนะครับ
แพทย์เวร admit เข้ามาแล้วก็มาทำ NP Wash Swab อะค่ะอาจารย์ถ้าเกิดว่าสมมุติเราสงสัยว่าเป็น
ครับ
flu ปุ๊บผลออกก็คือเราสามารถที่จะติดต่อพยาบาลหน่วยติดเชื้อได้ 24 ชั่วโมง แล้วก็ติดต่อแพทย์เวรที่ดูเรื่องการติดเชื้อค่ะ มาประเมินคนไข้และสามารถย้ายไปยังหอผู้ป่วยแยกโรคได้ทันที
อืม อื
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ เท่าที่ฟังดูเนี่ยคือมีความมั่นใจมากในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อจากคนไข้มาสู่บุคลากรใช่ไหมครับเพราะว่ามีเรียกว่ามีระบบในการรองรับที่ค่อนข้างดีทำให้บุคลากรมั่นใจ
ค่ะ
ถือว่าอันนี้เป็นปัจจัยอันหนึงนะครับในการที่ทำให้เราเนี่ยมีเรียกว่าสามารถดูแลผู้ป่วยได้ดีขึ้นใช่ไหมครับก็ต้องถือว่านโยบายของการบริหารงานของฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชนี่ถือว่าไปได้
ค่ะ
เรียกว่ามีคุณภาพสูงเลยใช่ไหมครับ <laughs> ตรงนี้เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงทางหัวหน้าฝ่ายครับว่าการปฏิบัติงานในหอผู้ป่วยเนี่ยของพยาบาลเนี่ยจะมีคุณภาพเนี่ยคิดว่าปัจจัยอะไรที่อยากจะทำให้ฝ่ายบริหารเนี่ยได้เข้ามาดูแลครับ
จริงๆปัจจัยที่จะช่วยให้เราเกิดคุณภาพก็คือหมายถึงว่าพวกเราต้องมีความรู้แล้วก็มีทักษะในเรื่องของการทำงานคุณภาพซึ่งอันนี้เราก็ได้รับการช่วยเหลือจากฝ่ายอยู่แล้วว่าเรามีงานพัฒนาคุณภาพที่จะช่วยในเรื่องของการประเมินตรวจเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยนอกจากนั้นเราก็มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการแล้วก็อบรมการให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อื
ซึ่งจะมีทั้งของฝ่ายแล้วก็ของงานค่ะ
ม ครับก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องความรู้องค์ความรู้ในการดูแลคนไข้นะครับเห็นว่าเท่าที่ฟังมานะครับคุณพยาบาลเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เรียกร้องเพื่อตัวเองเลยนะครับจะเห็นว่าถือว่าเป็นการเรียกว่าใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทเสียสละในการดูแลคนไข้ครับเป็นไงครับทำงานที่ศิริราชมากี่ปีแล้วครับ
ก็ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยค่ะอาจารย์ 13 ปีค่ะ
ครับ 13 ปีแล้วแล้วส่วนน้องล่ะครับ
ใช่ค่ะ
7 ปี
7 ปีแล้วเป็นไงครับมีความสุขดีไหมครับทำงานที่ศิริราช
มีความ ค่ะ
มีความสุขดีเลยไม่ใช่ความสุขพร้อมน้ำตานะ <laughs> นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่แจ๊ดน้องคุณกัลยาแล้วก็น้องปณิธานะครับที่มาเป็นตัวแทนของการทำงานของฝ่ายการพยาบาลนะครับว่าปฏิบัติงานที่ตึกผู้ป่วยในโรงพยาบาลศิริราชแล้วเป็นไงบ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้นะที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็พบกับผมได้ใหม่ครับกับรายการพบผู้บริหารศิริราชทุกคำถามมีคำตอบนะครับในตอนหน้าซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ